โอ้สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลซาวด์ดั้มซิ่งไทยแลนด์ครับ วันนี้มาเจออีแตนซิ่งครับนี่ โอ้รถใครนี่โอ้เสียจา สวัสดีครับเสีย โอ้ เอานี่ไม่ใช่เครื่องอีแตนบ่นี่ โอ้เครื่องยนต์บ่
เครื่องยนต์
โอ้เครื่องยนต์ครับนี่ โอ้ เกาะโบด้วยครับเกาะโบด้วยครับ ปาด โอ้รถนี้จัดเต็มด้วยนี่ อันนี้เครื่องของอะไรเสีย
มิตซูแคนเตอร์
มิตซูแคนเตอร์กี่แรงครับนี่
80
80โบของอะไรครับ
โตโยต้า
ฮะ
โตโยต้า
โตโยต้าเอ๊ะ เสียจานี่เห็นกล้องไม่ได้ครับวิ่งเลยครับ อันนี้เกาะเองป่ะครับนี่
เอง
เกาะเอง แจ๋วเลยครับ เอาแล้วนี่อะไรนี่
รีโมทดับ
อู้มีดำด้วยครับพี่น้อง บ้า แจ๋วแท้ สุดยอดครับนี่ หม้อก๋วยเตี๋ยวก็มีครับไม่ตกเทรนครับคันนี้ เพลาลอยซะด้วยครับนี่ เพลาลอยเพิ่งใส่ป่ะครับ
เพิ่งใส่
ใส่เองเลยบ่นี่
เอง
หมดเท่าไหร่นี่
หมด 17,000
17,000ยะ โอ้นี่บ่ยางศิลพันธ์ โอ้ ศิลพันธ์สวยครับนี่สวยมากเลย
2008
อู้มันยางถอยรอเลย กิเมโนจรันบ่
ยังทำไม เนี่ยมากูเนี่ย
เม่น โอ้ ผมคิดว่าจะมือหนึ่งเด้นี่ ดูดอกครับ รถกิมคือบันเปร่บ่
นี่
เพลาลอยครับกระทะไม้ ไม่ได้ เพลาลอย
ถ้ากลิ้งอย่างกี้เท่าไหร่
ทะกลึงอะ
3,500
คู่ละอันละ
อันละ3,500
โอ้ เดี๋ยวไปจัดสายรถวัวนะ
อันนี้อัน 1,500
อ๋อ เจ๋วเลยครับนี่ หอนไหมนี่
ขอนิด
ไหนไหนไหนโชว์หน่อยสิหอนไหม เดี๋ยวให้เสียจ้าโชว์ดูนะครับว่ามันหอนไหมนี่คันนี้ โอ้ เจ๋ว เอ๊ะ น้ำเตอ หอนอยู่นี่ เจ๋วเลยครับนี่ ยกน้ำได้ดูป่ะ ไหนยกดูหน่อยวะ
เริ่มยุ่ง
ฮะ
เดี๋ยวเรายุ่ง
ลองยู่ดิ ที่ดำบานมันตัน ใบตัน
ไปตันกันละ
ใบตันกันละ ดำรับน้ำหนักได้3 ตันครึ่งครับคันนี้นี่ โอ้เจ๋วเลยครับ หม้อก๋วยเตี๋ยวครับนี่ เกาะโบเองครับ จัดเองทุกอย่างเลยคันนี้ แจ๋วเลยนี่ โอ้ บางฝุ่นโหดนะ <laughs> ทำสีใหม่สวยเลยเนี่ย รถได้จ้ะ รถได้จ้ะ ดำแล้วเนี่ย ลังยูดวะ
เกิดเอง
อ๋อ
เกิดอักเลย อยู่ละ
ทำสีใหม่สวยเลยครับเนี่ยคันนี้เนี่ย เพราะว่า จัดทรงภายนอกได้แล้วครับ อ๋อไม่ต้องสตาร์ทมันขึ้นเลยบ่ อ๋อเป็นรอกไฟฟ้าโอ้ปั๊มไอ้ดัมไฟฟ้าครับนี่อู้ อ๋อกระบอกคู่ป่ะนี่ อู้เจ๋วเลยครับ โอ้คนข้าวนี่เหมาะเลยครับนี่ <laughs> ไปถึงจับเทจับเทเลยครับ โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่ครับ รถเสียจาครับ ผมว่าเอาไปทำสีใหม่นี่สวยมากเลย ทำสีใหม่เพราะว่า เพลาลอยมีแล้วครับ เกาะโบแล้ว โอ้แจ๋วเลยครับ โอ้โอ้ โอ้ อันนี้ติดเองบ่ครับ โอ้ จัดว่าเด็ดครับคันนี้ เสียจาครับเสียจาแห่งบ้านกระนัง คันนี้นี่ เห็นขนมีแต่4 ตันขึ้นครับนี่โอ้ แจ๋วเลยครับ อันนี้เป็นคัสซีขึ้นเองเนาะ จัดว่าเด็ดครับพี่น้อง อ่ะ พอดีผ่านมาเจอของดีครับเลย ไว้เอามาให้ชมหน่อยครับ โอ้แจ๋วเลย
30นี่หว่า
โหดครับสายโหดอยู่ข้างหน้าอย่างโหดครับนี่ โอ้ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่เพียงเท่านี้ครับ ติดตามคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ